อารุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มาเจอกันแล้วครับกับเซลล์ปิงนะครับที่โอมาด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตนะครับ วันนี้เซลล์ปิงอัปเดตนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ที่เท่าไหร่ละสิบแปดนะครับ อัปเดตรถลงนะครับ มีรถลงนะครับ สีเทานมทั้งหมด สิบห้า คันได้ทำการกระจายให้แก่ลูกค้าครบทุกท่านแล้วนะครับ ที่จองไว้สิงหากันยานะครับ แล้วก็ต้นตุลานะครับ ลูกค้าท่านไหนได้รถแล้วยินดีด้วย ส่วนลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้รถนะครับ อดใจรออีกนิดเดียวนะครับ รถกำลังทยอยลงมา อันนี้จะเป็นรอบกลางเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวรอปลายเดือนพฤศจิกามีลุ้นอีกรอบนะครับ ใครที่โชคดีได้รับในรอบนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ อันนี้ลดลงนะครับ ของเราเป็นที่สต็อกสาขาใหญ่นะครับ สาขารังสิตนะครับ ส่วนรถที่ลงเนี่ยเราก็กระจายส่งไปตาม dealer ต่างๆ ทั้งหมด ห้า dealer นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ โทรแจ้งลูกค้าว่ารถลงแล้วนะครับ ให้ firm ว่าลูกค้าจะรับรถวันไหนนะครับ คนที่รับรถก็ยินดีด้วยนะครับโอ้อันนี้สีดำขับสองสวยครับส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น เจ ห้า นะครับ เจ เจ็ด แล้วก็เป็นตัว เจ หก ขับสองนะครับ ส่วนนี้จะมีกล่องด้านหลังนี่ เจ เจ็ด ครับ เดี๋ยว เจ ห้า ลงนะครับ ลง เราก็จะแบ่งเท่าๆกันนะครับ ห้า dealer dealer ไหนได้สีอะไรก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เซลล์ฝ่ายขายติดต่อแจ้งอัปเดตให้แก่ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ได้รับรถรอบนี้ยินดีด้วยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ยังไม่ได้ยังรอคิวอยู่เอ่อเซลล์ปิ๊งแนะนำว่า เดี๋ยวต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ยังไงก็ได้ทุกท่านครับ แต่ใจเย็นๆนิดนึง เพราะรอบนี้จะเป็นรอบของสิงหากันยา แล้วก็ในส่วนของต้นตุลานะครับอ่าอันนี้จะเป็นรอบตุลาพฤศจิกาที่เพิ่งจองมาต้นเดือนรอนิดนึงครับกำลังทยอยส่งมอบนะครับ ให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งอัปเดตสต็อกให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะครับว่านี่สต็อก โอ เจ รังสิตนะครับ ลดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบกลางเดือน เดี๋ยวเรามาลุ้นรอบปลายเดือนอีกทีครับว่าจะมีรถรุ่นไหน พอดีลูกค้าของเซลล์ปิ๊งก็รออยู่เหมือนกันครับ ภาวนาให้ลดลงมานะครับ โอเคสำหรับรอบนี้ ลูกค้าของเซลล์ปิ๊งท่านไหนได้รถยินดีด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนยังไม่ได้รถอดใจรอนะครับ ยังมีอีกรอบหนึ่ง ปลายเดือนนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ จะเป็นรอบกลางเดือน แล้วก็เป็นคิวของคนที่จอง สิงหากันยาและต้นตุลานะครับ ยินดีกับลูกค้าทุกท่าน วันนี้เซลล์ปิ๊งลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเซลล์ปิ๊งจะมาอัปเดตอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เซลล์ปิ๊งด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดท่านใดอยากโทรสอบถามคิวที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง เซลล์ปิ๊งยินดี แนะนำและก็ให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ